ดีครับ
ค่ะ วันนี้ตลาดหุ้นขึ้นมาตอน4โมงเศษๆเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ
ครับ
กลยุทธ์เกิดอะไรขึ้นที่มาขึ้นที่ตอน4โมงแบบนี้นะ
ก็ที่เราพูดถึงเมื่อวานนะครับว่า 3 step ของแนวโน้มขึ้นนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
step แรกก็คือการมีสัญญาณกลับตัวนะครับที่ 1,100 นะครับ
ค่ะ
step ที่2ก็คือเวลาผ่าน 1123 นะครับ step ที่3ก็คือเกิดขึ้นเมื่อวานนะฮะเมื่อวานที่ปิดสูงกว่านะครับ
ค่ะ
1153.66 นะครับ
ค่ะ
มันก็คือครบนะฮะครบเรื่องของ3 ขั้นตอนของการเปลี่ยนแนวโน้มจากลงเป็นขึ้น
สเต็ป ค่ะ อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นตอนนี้เป็นแนวโน้มขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ที่เรียกว่าขึ้น B นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ขึ้น B เนี่ยที่เคยอธิบายไปครั้งนึงว่ามัน rebound ได้ที่เท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
มันผ่านจุดแรกมาแล้ว1148นะครับจุดที่2ก็จะเป็น1173.44นะครับจุดที่3ก็จะเป็น1198นะฮะ
ค่ะ
1199นะครับ
อืม
คือมันอย่างน้อยเนี่ยมันบอกว่ามันต้องขึ้นไปที่
1174 73
1174นะครับ ซึ่งควรจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้นะมันบอกด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ
บอกขึ้นมันควรจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญสำหรับคนที่ short มา
ค่ะ
นะฮะ802 803อะไรเนี่ยนะเมื่อวานเห็นก็มีบางโบกให้ short ที่
อืม 802
798 นะฮะ
อ๋อ 798เหรอคะค่ะ
798เลยนะฮะคือต้องปิดอ่ะ
อ๋อตอนนี้ปิดแล้วเหรอ
เอามัน short ใหญ่ไงใคร short มาต้องปิดแต่ใคร
อืม
long มาเนี่ยนะครับสมมติว่า trade อยู่ระหว่างวัน trade ไป trade มาคือต้องเอา long กลับบ้านนะสักครึ่งหนึ่งนะฮะ
วันนี้ต้องเอากลับเหรอคะ
ต้องเอากลับเพราะพรุ่งนี้ปตท.จะไป330อ่ะ
ไอ้ยาตอนนี้ขึ้นมา809แล้วนะคะ
คือเท่าไหร่ก็ต้องเอากลับไง
ว้ายเหรอคะอืม
ถูกไหมฮะ มันต้องเอากลับไง
ค่ะ
คือมันจะต้องเอากลับบ้านเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเล่นมา10สัญญาเราเอากลับบ้าน5สัญญา
ค่ะ อ๋อครึ่งหนึ่ง
คือเราอย่าไปใส่เต็ม
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะว่าพอมันถึงข้างบนเนี่ยเราจะต้องถือ long ให้น้อยลงเนื่องจากมันเป็นขึ้น
อ๋อ
B นะฮะ
ค่ะค่ะ
เราต้องกลับมาถือ long แต่ short เนี่ยผมถามว่า ถ้า B failure นะ
ค่ะ
850นะคุณทนได้ไหม
short ใช่ไหมคะ
คุณ short มาผมถามเนี่ยเพราะคุณสั่ง short มาตลอด
อื
คุณสั่ง short กันมาตลอดถูกไหมครับแล้วนักลงทุนเราก็เห็นในภาพตัวหลักฐานที่ปรากฏก็คือนักลงทุนทั่วไปเนี่ยคือแมงเม่าเนี่ยอยู่ขา
ม ค่ะค่ะ
short ตลอดเนี่ย
ค่ะค่ะ
ผมถามว่า อ่ะ830ก่อน คุณทนได้ไหม
อืม
ทนได้ทนไปนะฮะ
ค่ะค่ะ
850ทนได้ไหมทนได้ทนไปนะฮะแล้วเส้น downtrend ที่เราพูดถึงเนี่ยที่ลากลงมานะครับของ เซ็ตก็แล้วแต่เนี่ย มันลากจากจุดสูงสุดนะฮะ
อืม
ในความหมายของมันก็คือที่มันผ่าน1123เนี่ยแต่จุดเริ่มต้นของมันมันลากจาก1248นะฮะ ความหมายของมันก็คือว่า มันทำนิวไฮได้นะ
ว้าว
ก็มันลากเส้นได้แบบนั้นนะฮะ เมื่อมันลากเส้นได้แบบนั้นมันบอกว่ามันจะลากไปถึงจุดนะครับจากจุดเริ่มต้นลากและจุดที่มันผ่านก็คือ1156เนี่ยนะครับแล้วมันเบรกขึ้นมาแล้วมันบอกว่ามันไปได้นะผมไม่ได้บอกว่ามันจะไปนะครับ
ค่ะ
มันมีเงื่อนไขเยอะที่จะทำให้มันวิ่งขึ้นไปทำนิวไฮนะครับ
ค่ะ
คนไม่ลองถามว่ามันก็จะไม่ต่างกับวันนั้นที่พอตลาดเบรกขึ้นมาเบรก7 7 future นะครับหุ้นเนี่ยผมไม่ได้หมายเท่าไหร่นะฮะเพราะหุ้นเนี่ยมันก็ขำๆขำๆมันก็ขึ้นไปก็
อืม
ขำๆแต่ future เนี่ย
ค่ะ
มันแบบมันล้างบ้านล้างเมืองกันนะฮะ
ค่ะค่ะ
มันเอาถึงตายนะครับ
อืมค่ะค่ะ
ก็ต้องระวังนะฮะคือ ผมคิดว่านะครับขณะนี้ในระยะสั้นนะครับในแนวโน้มที่เป็น daily chart เนี่ยมันเป็นแนวโน้มขึ้นแล้วนะฮะเรียกว่าขึ้น
ค่ะ
B นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยขา
ค่ะ
short เนี่ยถือว่ากินยาบ้าขายยาบ้านะฮะ
<laughs>
คือเราเล่น future เนี่ยเราดูว่าถ้า30จุดมันเยอะใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้ามันกะว่ามันจะขึ้นจากนี้ไปได้สัก30จุดนะหรือมันจะขึ้นจากจุดที่มันเบรกขึ้นมาจากที่เราพูดถึงเมื่อวานคือ7777เนี่ยนะครับแล้วเราคำนวณว่ามันจะขึ้นได้30จุดนะฮะม่อนลองคิดดูว่ามัน30จุดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าคุณยัง short อยู่แล้วคุณยังดื้อ short อีกอ่ะนะฮะ
อืม
วันหนึ่งคุณก็ต้องปิดอ่ะนะฮะ
อ๋อค่ะ
แต่คุณไม่ปิดวันนี้คุณจะปิดวันไหนนะฮะหรือไม่คุณก็ทำ
ปิด 100จุด <chuckles> ค่ะค่ะ
square ไว้อะไรไว้ที่ปก protect ความเสียหายที่จะเกิดจาก
ค่ะ
short นะฮะเพราะเมื่อเช้าคุณยัง
ค่ะค่ะ
short กันอยู่แล้วมาถึงวันนี้ มันไม่ได้ short แล้วนะมันเป็น long แล้วนะครับ
ค่ะ
มันเป็น long มาตั้งแต่เมื่อตอนที่มันผ่านเมื่อวานเราก็พูดผ่านรายการม่อนใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
คือขาขึ้นของเราเนี่ยเริ่มขึ้นจากวันศุกร์เราเสียดายวันศุกร์เนี่ยเราไม่ได้ออกรายการนี้นะฮะเพราะรายการอาจารย์สุนันท์เนี่ยเป็นช่วงกลางคืนช่วงเย็นนะช่วงเย็นเนี่ยเราพูดไปหมดแล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราพูดที่พูดกับม่อนเนี่ยไปหมดแล้วนะครับว่าหุ้นมันเป็นแนวโน้มขึ้นตั้งแต่วันศุกร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราเห็นตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะครับ
อืม
ตั้งแต่วันที่มันสวิงตรงนั้นแล้วนะฮะ
ค่ะค่ะ
คราวนี้ก็แล้วไปหุ้นไม่เป็นไรนะฮะ
ค่ะ
หุ้นก็จะเป็นเหมือนที่บอกว่าไอ้ตัวไหนที่มันขึ้นแล้วอ่ะ ขายแล้วก็จบไปนะฮะ
ค่ะ
ขายแล้วก็จบไปนะฮะ เราจะเห็นว่าหุ้นที่ขึ้นมาก่อนก็จะเป็นหุ้นกลุ่มปิโตรเคมีเห็นไหมครับ
ค่ะค่ะ
ขึ้นมาก่อนเนี่ยถามว่าทำไมเราไม่ขาย GC เราไปซื้อ CPO อ่ะ
ค่ะ
เพราะ CPO ยังไม่มีสัญญาณซื้อทำไมเราไม่ขายแบงก์เทพเราไปซื้อ SCB อ่ะ
ค่ะ
เพราะ SCB ยังไม่มีสัญญาณซื้อนะฮะ แล้ววันนี้ SCB ก็รู้สึกจะเริ่มเขียวมาละนะฮะ
ค่ะ
ทำไมเราไม่ขายหุ้นที่ขึ้นแล้วไปซื้อหุ้นยังไม่ขึ้นล่ะแล้วหลักของมันก็คือว่านะครับ
อืม
เวลาคุณซื้อแล้วนะครับแล้วคุณขายไปแล้วคุณจะกลับไปซื้ออีก
ค่ะ
เพราะมันเป็นการลด